สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าสโมสรแมนยูได้เชิญแฮร์รี่มาล่าโค้ชนักวิ่งระดับโลกนะครับวัยเจ็ดสิบแปดปีเข้ามาให้คำแนะนำวิธีการและกลไกการวิ่งให้กับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยสาเหตุที่สโมสรแมนยูได้จ้างโค้ชนักวิ่งระดับโลกคนนี้เข้ามาให้คำแนะนำนะครับก็เพราะว่าด้วยแผนวิธีการเล่นการทำทีมของรูเบน อโมริมนะครับที่ต้องให้นักเตะวิ่งขึ้นเยอะๆแล้วก็วิ่งหนักมากเนี่ยมันก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีโค้ชเฉพาะในการวิ่งมาให้คำแนะนำซึ่งนะครับโค้ชแฮร์รี่มาร่าเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือเพื่อให้นักเตะเนี่ยมีความคงที่ของความเร็วในการวิ่งของเขาแต่ละคนนะครับและก็เพิ่มความอึดความถึกความทนของร่างกายรวมถึงกลไกการวิ่งที่ถูกต้องอีกด้วย โดยทางแฮร์รี่มาร่านะครับจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาและก็จะเข้ามาทำงานร่วมกับแซมอีลิทผอ.ชั่วคราวฝ่ายสมรรถนะนักเตะแมนยูโดยจะมีการนัดหมายเพื่อให้คำปรึกษาราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าการมาของแฮร์รี่มาร่านะครับจะช่วยให้นักเตะแมนยูเนี่ยมีความอึกถึกทนและก็มีความเร็วที่มากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากรอรี่วิดเวลนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะการ์เดียนนะครับที่ออกมารายงานว่าความสัมพันธ์ระหว่าง rashford และอโมริมย่ำแย่ถึงขั้นที่กุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ไม่พูดคุยกับ rashford เลยเป็นเสียแต่ว่าเวลาพูดคุยภาพรวมกับทีมเนี่ยอโมริมก็จะมีพูดบ้างนะครับกับ rashford แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการพูดชี้เฉพาะเจาะจงเนี่ยเขาจะไม่พูดเลยนะครับเขาเป็นเหมือนไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับ rashford แล้วเนี่ยเหมือนว่าเขาเองนะครับถ้ายังไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาการย้ายทีมของเขานะครับก็อาจจะเจอกับอุปสรรคนะครับและถ้าหากว่าเขายังอยู่ที่สโมสรแมนยูและยังไม่ปรับปรุงทัศนคติไม่ทุ่มเทไม่ซ้อมดีๆเนี่ยโอกาสที่ rashford จะถูกดองยาวนะครับก็อาจจะยาวจนถึงหกเดือนจนจะปิดซีซั่นเลยแหละเพราะว่ารูเบน อโมริมเนี่ยก็ได้ย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่า เขาต้องการผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นมากกว่านี้ถ้าเกิดจะให้ส่ง rashford ลงเนี่ยเขาส่งโค้ชผู้รักษาประตูวัยหกสิบสามปีลงเสียดีกว่านะครับอันนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วเนาะนั่นแหละครับก็หมายความว่าทั้งคู่เนี่ยได้แตกหักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะว่าอาโมริมเนี่ยก็เหมือนจะเป็นลูกศิษย์ของโจเซ่มูรินโญ่นะ <laughs> มูรินโญ่ก็เหมือนจะไม่ชอบ rashford เหมือนกันนะครับก็ไม่แปลกที่ลูกศิษย์จะไม่ชอบเหมือนกันผมว่าเขาน่าจะมีการพูดคุยกันอยู่แหละอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยทาง rashford เองก็พยายามเร่งหาทีมใหม่อยู่นะครับก็มีกระแสข่าวมานะโดยทาง rashford เนี่ยก็ได้มอบหมายให้เอเย่นต์ส่วนตัวของเขาเนี่ยไปหาทีมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการที่จะย้ายไปเล่นนะครับ โดยหลักๆเลย rashford เนี่ยก็อยากจะย้ายไปสโมสรบาร์เซโลนาแต่ด้วยค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสลิบหลี่มากๆนะครับที่จะย้ายไปแต่ก็ไม่ใช่แค่สโมสรบาร์เซโลนาที่ลิบหลี่จะได้ rashford นะครับสโมสรอื่นๆก็เช่นกันนะครับพวกเขาเองก็ไม่จะไม่กล้าจ่ายค่าเหนื่อยให้กับ rashford ที่มากขนาดนั้นนะครับโดยทางแมนยูเองเนี่ยก็ไม่อยากจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยของ rashford ถ้าเกิดว่าทีมไหนจะมายืมไปเนี่ยคุณก็จ่ายไปสิค่าเหนื่อยขนาดนั้นเนี่ยฉันไม่อยากจะเอาแล้วเพราะว่าเอามาเอาไว้เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับทางแมนยูก็อยากจะขายทิ้งอยู่ดีนะครับอ่ะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของ rashford เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะก่อนที่ตลาดนักเตะหน้าหนาวรอบนี้จะปิดตัวลงเนี่ยวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยมารอดูกันนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะจุดจบของ rashford นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาลีนะครับที่ต่อมารายงานว่าสโมสรยูเวนตุสและก็สโมสรนาโปลีพร้อมที่จะรับซื้อราสมุส ฮอยลุนหากแมนยูต้องการที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง หรือว่ากันว่าสโมสรแมนยูนะครับต้องการขายราสมุส ฮอยลุนออกจากทีมเลยหลังจากที่ไม่สามารถสร้างผลกระทบให้กับทีมคู่แข่งได้และก็ไม่เป็นที่โปรดปรานของรูเบน อโมริมซึ่งแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังกล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรยูเวนตุสและก็สโมสรนาโปลีนะครับได้ส่งตัวแทนของพวกเขาเนี่ยไปพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของฮอยลุนเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการที่จะดึงตัวมาร่วมทีมของพวกเขาสำหรับสโมสรนาโปลีนะครับก็ต้องการกองหน้าคนหนุ่มๆเข้ามาเล่นร่วมกับโรเมลูลูกากูและส่วนสโมสรยูเวนตุสนะครับก็กำลังมองหาตัวตายตัวแทนของดูซานวาลาโฮวิชที่อาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าถ้าแมนยูจะขายฮอยลุนออกจากทีมจริงๆค่าตัวของฮอยลุนนะครับไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบล้านยูโรแน่นอนเพราะถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยสโมสรแมนยูก็คงไม่ยอมขายให้นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเขาซื้อมาแพงใช่ไหมแต่ก็ขายถูกเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ขาดทุนนะครับเขาไม่อยากจะขาดทุนนั่นแหละอ่ะสำหรับในกรณีของราสมุส ฮอยลุนนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอยากจะเก็บเอาไว้เป็นอะไหล่สำรองของนักเตะแมนยูหรือจะซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมดีกว่าสามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากพอฮิวนะครับที่ออกมารายงานว่า casemiro ปฏิเสธที่จะย้ายไปสโมสรโรม่าในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้เนื่องจากเขาต้องการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อกอบโกยเงินในบั้นปลายสุดท้ายของอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับสำหรับ casemiro นะครับก็คือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของแมนยูในช่วงเวลานี้โดยเขาได้รับสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยทางแมนยูเนี่ยก็กำลังที่จะหาทางออกเพื่อขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแล้วก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพดานค่าเหนื่อยลงซึ่งจะช่วยให้นะครับแมนยูเนี่ยจ้างนักเตะวัยหนุ่มๆเข้ามาสู่ทีมได้เยอะเลยครับอ่ะก็คงต้องมารอดูกันนะครับก่อนที่ตลาดนักเตะรอบนี้จะปิดตัวลง casemiro จะได้ย้ายทีมตามที่บอร์ดบริหารแมนยูนั้นต้องการหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรเรอัลเบติสต้องการที่จะเซ็นสัญญากับไทเรลมาเลเซียในรูปแบบการยืมตัวจนถึงเดือนมิถุนายนแต่จะไม่พ่วงออปชั่นในการซื้อขาดมาเลเซียกับแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน พอร์เทนเบิร์กนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังพิจารณาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อคว้าตัวมาติเทลในกรณีที่แมนยูสามารถปล่อยตัว garnacho หรือ rashford ออกจากทีมไป โดยว่ากันว่าในตอนนี้ทางมาติเทลได้ตัดสินใจจะย้ายออกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและต้องการย้ายทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงโดยว่ากันว่าในตอนนี้เนี่ยทางตัวนักเตะอย่างมาติเทลและก็สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะพยายามประเมินตัวเลือกต่างๆที่ยื่นเข้ามาสู่นักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาวรอบนี้โดยเร็วที่สุดซึ่งดูเหมือนว่าสโมสรเชลซีจะเป็นสโมสรที่นำหน้ากว่าสโมสรอื่นๆเนื่องจากว่าสโมสรเชลซีได้สอบถามในกรณีของนักเตะรายนี้กับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ทว่าในตอนนี้ก็ยังมีข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆมากมายอยู่เช่นกันที่บาเยิร์นและนักเตะจะร่วมกันพิจารณาอีกรอบนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนผีนะครับก็คือว่าลุคชอกลับลงมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมขี้แคนนิงตันแล้ววันนี้และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เห็นลุคชอกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับที่เขาไม่ได้ลงซ้อมมาเลยนะฮะก็ต้องรอลุ้นดูอาการอีกครั้งนะครับว่าลงมาซ้อมแล้วแล้วก็จะเตะได้กี่นัดนะครับถ้าเตะได้นัดสองนัดเนี่ยก็อาจจะกลับไปเจ็บอีกรอบเหมือนที่เคยทำมาก็ได้นะครับเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวของลุคชอเนี่ยมันก็เหมือนจะเปราะบางไปแล้วอีกอย่างเจ้าตัวก็อายุอานามเยอะไปแล้วอ่าถ้าเกิดว่าขายทิ้งได้ก็ควรจะขายทิ้งซะเป็นคำแนะนำจากผมแล้วกันเนาะ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับได้จองการตรวจร่างกายของแพทริกดอกูในวันพฤหัสบดีโดยแพทริกดอกูจะบินมาที่เมืองแมนเชสเตอร์พร้อมกับเอเย่นต์ส่วนตัวเพื่อดำเนินการย้ายทีมให้เสร็จสิ้นนะครับผมก็เป็นดีลที่น่าสนใจจริงๆนะเพราะว่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าดอกูเนี่ยจะสามารถรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขาได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่เรามารายงานว่ารูเบน อโมริมกำลังพิจารณาที่จะเลื่อนตำแหน่งซิโดโอบิมาตินขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ถ้าหากว่าลาสไฮลุนและก็โจโซเซิร์กซียังไม่สามารถทำผลงานได้ดีให้ตรงตามเป้าที่อโมริมต้องการนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับก็จะขึ้นมาแทนตำแหน่งกองหน้าของสองคนนี้ทันทีนะครับ จากเบนจาคอบนะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรอัลอาลีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียกำลังที่จะเริ่มดำเนินการใหม่เกี่ยวกับกรณีของมาคา rashford โดยสโมสรอัลอาลีกำลังมองหาข้อได้เปรียบหลังจากที่สโมสรบาร์เซโลนาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับนักเตะรายนี้ได้แต่ว่ากันว่านะครับทางมาคา rashford เนี่ยเหมือนจะไม่อยากย้ายไปเล่นในลีกไหนเลยนอกจากลีกสเปนและต้องการอยากจะเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาเท่านั้นแต่ด้วยสถานการณ์ของบาร์เซโลนาอาจจะทำให้มาคา rashford มีความคิดที่เปลี่ยนไปนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ